ดูผึ้งดูผึ้งเอ้ยเอ้ย โดนที่มือ ดูผึ้งดูผึ้งดูผึ้งเยอะมาก
น้ำผึ้งอร่อยจริงผมเลยกินเนี่ยมีทั้งหนามอย่างเงี้ย เนี่ยหนามอะ แต่ถ้าอยากกินต้นงิ้วงามให้ไปเล่นชู้กับเมียชาวบ้านนะครับผมก็พูด ล้อเล่นนะครับหยอกหยอก สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา ตอนเช้า8โมง พระอาทิตย์ก็กำลัง แดดวันนี้แดดอ่อนวันนี้อากาศดีนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเอาผึ้ง อยู่ที่ต้นมะนาว เดี๋ยวผมพาไปเอาผึ้งนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็น ตอนนี้ก็จะมีรังผึ้งอยู่ในต้นมะนาว รังนี้มันได้อยู่ประมาณสักพักหนึ่งครับรังมันน่าจะไม่เกินเนี่ยนะ ผม เนี่ยดูชุดก็มีแค่เสื้อแขนยาวถุงมือแล้วก็แมสแล้วก็แว่นตากัน ดวงตานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะสะกิดที่เบ้าตาก็เลยต้อง safety หน่อยนึง เห็นไหมครับรัง ผึ้ง เดี๋ยวผมจะ ตัดเอาผึ้งแล้วครับ กล้องเห็นบ้าง
ดูผึ้ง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 เอ้ยเอ้ย โดนที่มือ ดูผึ้งดูผึ้งดูผึ้งเยอะมาก บ้าอะไรคนบ้าอะไรเล่นกับผึ้งวะเนี่ยผึ้งแตกดุมากผึ้งตัวเนี้ยขวางตะวัน ผึ้งฟางตรงนั้น ผึ้งดูผึ้งดูผึ้งดู โอ้ย โดนไปอีกโดนอีก
สุดท้ายผมก็ได้มาแล้วนะครับหนึ่งหลัง กว่าจะได้มาก็โดนต่อยไปเกือบ10แม่ ร่วง10แม่เลยนะครับ ตัวนี้ก็มีเริ่มบวมเห็นไหมครับ จะมีที่หน้าผาก หน้าผากก็ได้เป่งขึ้นแล้วนี่ก็จะมีนี่เหล็กในเมื่อกี้ที่ใส่เสื้อแขนยาวน่าจะต่อยเป็น100ตัวนะครับ นี่เหล็กในมันนะครับ กล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นอกจากผมอยู่ในห้องแล้วแสงความทึบแสงมันจะไม่นั่นเท่าไหร่เห็นไหม กล้องผมมันความละเอียดก็คงจะไม่ถึงกับ 4K นะฮะ 720p อยู่เลย หน้าจอแตกแล้วไปเปลี่ยนหน้าจอแตกแล้วไปเปลี่ยนไหน ไปเปลี่ยนหน้าจอซื้อหน้าจอมาเปลี่ยนเอง ก็ที่ว่ามีพื้นฐานความเป็นช่างอยู่แล้วนะฮะ ก็จะมีตรงนี้ ที่เห็นได้ชัดนะมีที่แขนมีทั้งแขนขวาและแขนซ้ายแล้วก็มีที่มือ ตรงนี้ชัดๆหน่อย เดี๋ยวเรามากินผึ้งกันนะครับ สวัสดีครับแต่พูดถึงว่าผึ้งเนี่ยดุมากเลยเพราะว่า มันก็น่าจะ แล้วส่วนตรงนี้ผมจะลองเอา ส่วนตรงนี้ผมจะลองปาดแล้วไปวางไว้ที่เดิมเพราะว่ามันยังไม่หนีนะครับ เพราะว่ามันยังมีลูกๆมันอยู่ เผื่อมันยังจะสร้างรังต่อปกติแล้วมันก็น่าจะทิ้งรังอะไร นี่ผมจะปาด เพิ่งยังได้ประมาณเดือนเดียวเอง ที่แรกมันมาเกาะที่ต้นมะนาว ตรงนี้เราก็จะไปคืนนะครับส่วนตรงนี้เราก็จะ รับประทาน เราดูนะครับดูมันจะมีหนามมะนาวอยู่ อร่อยมากครับ อร่อยสุดโคตร เรามาดูแผง ส่วนตรงนี้มันก็จะ มีขี้ผึ้งเขาเรียกว่าเกสรผึ้งเป็นส่วนที่เป็นยาอร่อยมาก แล้วเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างพวกขี้ผึ้งนะครับ ลองไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับพวกขี้ผึ้งพวก เกสรผึ้งอยู่ใน Google มันก็จะมี สรรพคุณของผึ้งมันก็จะมีบอก ก็จะมีเขาเอาลงไว้นะครับ ส่วนผมก็รู้ไม่มาก จำไม่ได้มากจำได้มากครับ ส่วน ตรงที่เรากินน้ำผึ้งไปแล้วรังผึ้ง ตรงเนี้ย มันจะสามารถเอาไปหล่อเป็นเทียนไขได้เทียนผึ้งได้ไม่ใช่เทียนไขเทียนผึ้ง เมื่อกี้นี่โดนหลายแม่เลย แต่ก็อร่อยครับ หลังจากสักพักมันเริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆนะ มันจะเริ่มออกร้อนแต่ว่าผมเป็นคนไม่แพ้นะครับ เมื่อกี้นี่เหล็กในมันก็จะไม่ฝังผิวมันสามารถแกะออกได้ จะโดนหน่อยก็จะเป็นพิษมันจะมีพิษมันอ่ะมันจะเป็นน้ำใสๆถ้าเป็นตัว พวกตัวต่อพวกเนี้ยก็เหล็กในก็ใหญ่ๆขึ้น มันก็จะเกิดเป็นแผลไหม้พิษพวกนั้นมันก็จะต่างจากผึ้งเนี่ยพิษถือว่าพิษไม่แรงครับ แต่ก็ทำให้คัน ถ้าปล่อยไว้สักพักเดี๋ยวก็ยุบเอง มาครับมากินน้ำผึ้งกัน ตอนนี้ก็ยังมีตัวอยู่เลย มาเอาหัวไปเลย
บอกชื่อมาสักทีไม่ต้องลำทนรำคาญในใจฉั
เนี่ยลูกอ่อนมันนะเห็นไหม ตอนนี้ยังต่อยไม่ได้ตอนนี้
คนที่เธอเคยใฝ่ฝัน
โอ้ มันจะมีหนาม
ใน นั้นฉันไม่รู้คือใคร เธอรักเขาที่ตรงไหนบอกฉันได้ไหมฉันอยากฟังบอกฉันให้รู้สักครั้งถึงแม้จะไม่มีความหมายขอร้องช่วยเห็นแก่ฉันที่ทำเพื่อเธอมาตั้งมาก บอกฉันเอาบุญจะได้ ไหม เขามี
นี่เก็บไว้ไปเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ ยังใช้ประโยชน์ได้
ยังไงเธอจึงรัก หลายคนบอกฉันว่าฉันไม่ควรจะเสียน้ำตาทุกวันและฉัน
อร่อยบอกใครเลย
เธอจะรู้ว่าควร
ผึ้งสดๆ
ขอเพียงเรื่องเดียวก็พอต้องการจะฟังและฉันยอม
แล้วก็มีน้ำผึ้งถ้าเป็นตามตลาดผมจะชอบ
เรื่องของเราทิ้งไปฉันไม่ต้องการจะจำ
ดอยคำ ตามห้างเซเว่นตามห้าง
ใจ
โลตัส
คนที่เธอเคยให้ฝันลึกลงไปข้างใน นั้นฉันไม่รู้คือ
ยี่ห้ออื่นผมก็เคยกินมาหมดนะเคยกินมาหลายยี่ห้อแล้วครับ
เธอ
แต่ว่าบางทีรสชาติมัน
ไหนบอกฉันได้ไหม
ไม่ค่อยชอบรสชาติหนึ่งคือแบบ เคยไปซื้อข้างทางแล้วแม่งเจอขวด
ถึงแม้จะไม่มีความ
เหล้าอ่ะแล้วฝาแม่งมีขี้บุหรี่เต็มเลยอ่ะ
เพื่อเธอ
ก็เลยไม่ได้กินเลยขวดนั้น แล้วก็เหม็นเหม็นเปรี้ยวอ่ะน้ำผึ้งอ่ะ
ได้ไหม เธอรักเขาที่ตรงไหนบอกฉันได้ไหมฉันอยากฟังบอกฉัน
บางทีเจอแบรนด์อื่นเคยไปซื้อแบบ ของราคาถูก160เนี่ย
ขอร้องช่วยเห็นแก่
เป็นส่วนใหญ่มันจะเป็น
เธอมาตั้งมาก
พวก น้ำเชื่อมผสม ก็เรียกว่าน้ำผึ้งเทียม มีรสชาติใกล้เคียงแล้วกินได้ แต่ทุกวันนี้แยกยาก
คุณจะได้
เพราะว่ามัน นะ เทคโนโลยีแล้วก็การผสมมัน
Tell me
ประสบการณ์คนมันเยอะขึ้น
why ทำไมเธอถึงได้รักเขามากมาย Tell me tell me tell me tell me why.
ถ้าอยู่ตามบ้านนอกอย่างอยู่ต่างจังหวัดนี่ฮะ ยังพอหากินได้ ยังอยู่ผมอยู่ชัยภูมิเนี่ยมันก็ ถ้าขึ้นป่ามันก็ยังหากินได้
ยิ่งชอบยิ่งมีให้เธอต้องคอยมาใส่มาถาม ยิ่งชอบเลยมาปลายใครชมเธอน่ารัก ทำเป็นแค่คิดว่าพี่ใช่ แค่มองก็รู้ว่าไม่ใช่ แต่ว่าตัวฉันแค่เพื่อนเท่านั้นไม่มีสิทธิ์พูดอะไร ใจยังรักเธอเท่าไร ก็ได้แค่ขอได้ไหม เธอเพิ่งรู้ ฉันเข้าใจ ตอนนี้ไม่ ถ้าจะหึงก็คงจะผิด คำพูดแค่นี้ ว่าอะไรใช่ไหม ฝากหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นคง
อื้อหือ
ไปไกล ก็เราไม่เคยเป็นอะไรกันแค่ไม่ได้ถามว่าใครมันใกล้เธอ ฝากหัวใจเอาไว้แทนคำ ถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป ยังไม่รู้คงจะเป็นไงแต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้
ขนาดแบบ กิ่งมะนาวนะมีหนามเต็มอ่ะน้ำผึ้งอร่อยจริงผมเลยกินอ่ะกินทั้งหนามเงี้ยนะ เนี่ยหนามไหม แต่ถ้าอยากปีนต้นงิ้วงามให้ไปเล่นชู้กับเมียชาวบ้านนะครับผมก็พูดล้อเล่นนะครับหยอกหยอกหยอก พูดเล่นครับพูดเล่น ก็อย่างที่เป็นข่าวนะครับข่าวเยอะแยะเลย ดูเสียงดูดครับเสียงดูด
ยังไงก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe หากไม่เป็นการรบกวนฝากกดกระดิ่ง ขอขอบคุณครับสำหรับทุกท่านที่รับชม คลิปของผม ฝากเป็นซับและเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ
Pancake.